เราจะกินติดใจ
ย้ำเตือนครับ แต่ชาลอ ไอ้หนุ่มหน้ามน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีกับผมดรชาโลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แฟลต ข้าราชการตำรวจส่วนกลางอุดมสุขนะครับ วันนี้ Presentation ภูมิใจเสนอ กล้วยแขกที่อร่อย
Come on.
ทั้ง 3 โลกนะครับ
Yeah.
นี่ร้านเจ๊ผ่องนะฮะท่านใดสนใจก็ แวะมาซื้อทานได้อร่อยมากกรอบ <laughs> ดูเสียงผมเนี่ยกรอบมากรอเรือชัดเจนนะฮะท่านใดผ่านไปผ่านมาก็แวะไปอุดหนุนได้นะครับกล้วยแขกที่อร่อยที่สุดใน3โลกนะครับรับรองท่าน จะติดใจนะครับ และแล้วผมก็ มาทดสอบ 20 บาทนะฮะมาดูว่ารสชาติเนี่ยเขาจะโอเคไหมทั้งกล้วยและก็ทั้งมันนะฮะท่านใดชอบ ก็ ชิมได้นะฮะ
ตำนานกฎหมายวิชา
ติดใจ
ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา
อยู่ในหน้าแฟนห้าเองครับ ร้านหน้าแฟนห้าครับอร่อย กล้วยเขาเลือกที่กล้วยที่ ไม่ใช่ มือ เลยทำให้ คนที่ ไม่ชอบกล้วยเป็นข้างทางเนี่ยที่เต็มเลย
ไอ้หนุ่มหน้ามน
โอเคอ่ะ
คน อีสานใต้
ติดใจจะกินมากมันจะอ้วน <laughs> เพราะมันมีน้ำมัน
ไม่เคยทอดทิ้งใคร
อร่อยนะ
จำชื่อผมไว้ดร.ชาลอ
ไปเอาโดรนก่อนครับเดี๋ยวจะโทรไปเอาโดรน
ชาลอชา
เดี๋ยวจะไปกสทช. ไปเอาโดรนเดี๋ยวเพิ่งกลับ
ลอดร.
กาแฟ
ชาลอชา
เย็น
ชาลอชา ดร.ชาลอชา ชา
ผัดไทย ผัดไทยด้วย
ดร.ชาลอ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah.